มาเลยมาเลย ไอ้วะไม่มีตังค์ใช้หนี้เขาวะ ไปขโมยร้านโทรศัพท์ร้านนั้นดีปะวะ
กูว่าไม่ดีว่ะ
ทำไงดีวะ ขโมยดีหรือไม่ดี
กูว่าไม่ดี
มึงกูตัดสินใจแล้ววะกูต้องขโมยมาไม่มีตังค์ใช้จริงๆ
สวัสดีครับน้อง
ฮัลโหลครับเฮียผมอยากได้โทรศัพท์แบบโหดๆนะครับเล่นเกมลื่นๆนะ
ปวดขวดใช่ไหมครับนี่ นี่ตัวนี้เลย เรียวมี หกศูนย์แปดศูนย์ น้องเดี๋ยวฝากดูร้านให้พี่หน่อยนะเดี๋ยวเลือกดูไปก่อน ค่าศึกบุกครับ เดี๋ยวไปนี่ไปก่อนนะ เฮ้ยน้อง โทรศัพท์พี่หายไปครึ่งนึงเนี่ย
เออผมเห็นเหมือนมีคนขโมยอะพี่ตัวดำๆแบบไปทางนู้นแล้ว
ขโมยเหรอ
เนี่ยพี่พี่ตามผมมา
ไหนไหนไหนวะน้อง
ไอพี่ไอโจรตัวดำตัวเนี้ยพี่
เฮ้ย หยุดนะ หยุด หยุดเดี๋ยวนี้ ลงเอาไปเอาไปไปลง มา ขึ้นมาเลย มอบ
ขโมยอะไร
ขโมยอะไร ไหม
พี่ทำก็ขอโทษครับ ขอโทษครับ
ขโมยโทรศัพท์ร้านผมทำไม
ขอโทษครับผมแค่ต้องการไปใช้หนี้ลูกครับ
จริงหรือเปล่า จับ
ใจเย็นก่อนครับ
คือเขาต้องการจะกลับต่างจังหวัด เขาไม่มีทางกลับ เขาเลย จะมาขโมยโทรศัพท์ร้านคุณนะครับผมห้ามเลยครับเขาไม่ฟัง เขาบอกเขาเลยมาขโมย ตัวเลยครับ
ครั้งหน้าอย่าทำอีกนะ ครั้งนี้ผมจะปล่อยคุณไปก่อน อย่าทำมาอีกอย่าทำอีกนะ ไปเลย
ครับครับเดี๋ยวตัด